ครับ สวัสดีคุณครูพี่เลี้ยงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่ ดีแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่ได้มีการจัดอบรมฟื้นฟูความรู้ให้กับครูพี่เลี้ยง ทั้งจังหวัดนะครับ ซึ่งเรา เอ่อ แบ่งเป็นหลายรุ่นด้วยกันนะครับ เอ่อ เหตุหลักๆของการอบรมก็เนื่อง เนื่องจากว่า เอ่อ จากการ ผลสำรวจทางด้าน ไอ คิว ของเด็กนะ ปหนึ่ง ของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็พบว่าค่าเฉลี่ยแล้ว เด็กโคราชเรา ได้ ไอ คิว ต่ำกว่า ค่าเฉลี่ยนะฮะ ค่าต่ำกว่าเกณฑ์คือ หนึ่งร้อย นะ เราอยู่ได้ที่ เก้าสิบห้า เศษๆนะครับ อันที่สองก็คือมีเด็กของเราเนี่ยนะครับ พัฒนาการสงสัยล่าช้าจำนวนสูงเกือบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เด็กที่คลอดออกมานะ มารดาคลอดออกมานี่น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ สองพันห้าร้อย กรัมนะครับ เกินค่าเกณฑ์มาตรฐานก็คือเราตั้งไว้ที่ เจ็ด แต่ว่าของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือกระบวนการตั้งแต่การฝากครรภ์ การตั้งครรภ์นะที่มีคุณภาพ การคลอดนะครับ และเมื่อคลอดออกมาแล้วก็มีกระบวนการกิน กินนมแม่อย่างน้อย หก เดือน นะครับ มีกระบวนการที่จะส่งเสริมให้เด็กนะครับในวัยก่อนวัยเรียนเนี่ย นะในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการเด็ก เรื่องของการกระบวนการในการกินกอดเล่นเล่าเฝ้าดูฟันนะซึ่งก็จะเป็นส่วนที่ช่วยให้เด็กของเราเจริญเติบโตได้ แล้วก็พอได้ พัฒนาการที่ดี ช่วงที่พัฒ-ประเมิน ไอ คิว ดูก็จะมี ไอ คิว ที่ ฉลาดขึ้นนะครับ แล้วก็มี อี คิว ที่ดีด้วย สาเหตุหลักๆก็คือในช่วงของก่อนปฐมวัยที่อยู่ใน ศูนย์เด็กเล็กทั้งหลายนี่นะครับนะ ก็ ทำอย่างไรเราจะสามารถที่จะทำให้เด็กของเราเนี่ยที่อยู่ในความดูแลของครูพี่เลี้ยงทั้งหลาย นะมีพัฒนาการที่ดีสมส่วนนะเติบโตเจริญเติบโตได้สมวัย นะครับ นอกจากเรื่องอาหารที่ประกอบอาหารให้เด็กทานแล้วนะครับ อาจจะต้องมีอาหารเสริมสำหรับกลุ่มที่มีพัฒนาการ ล่าช้าหรือ โภชนาการไม่สมวัยนะครับ ไม่สมส่วน อาจจะเป็นเสริมเรื่องของไข่หรือนม เรื่องของการที่จะไม่ให้เกิดโรคเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ โดยเฉพาะโรคที่ป้องกันได้ ไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออก ซึ่งจะต้องดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม ไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ไม่ให้มียุงลายมากัดเด็กของเรา ที่นอนของเด็กก็ควรจะมีมุ้งลวดมุ้งลวด ป้องกันยุงเข้าไปกัดเด็กนะครับ หรือแม้กระทั่งอาจจะต้องมีการสแกนเรื่องของไข้ เรื่องของ ผื่นตุ่มน้ำที่มือเท้าปากโรคมือเท้าปาก ถ้าหากมีก็ต้องรีบที่จะ แยกเด็กออกไปจากชั้นเรียนนะครับ เรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ต้องทำให้เกิดความปลอดภัยในศูนย์เด็กเล็กเองนะครับ รวมทั้งเรื่องของการตรวจพัฒนาการเด็กนะครับ ซึ่ง เรามีการตรวจพัฒนาการเด็กเป็นระยะระยะนะอันที่จริงตรวจทุกเดือนนะครับ แต่ว่าผู้ปกครองควรจะต้องมีคู่มือแล้วก็ตรวจ ที่บ้านเอง ส่วนเมื่อ อายุ เก้า เดือน ขวบครึ่ง สองขวบครึ่ง สามขวบครึ่ง นะก็จะได้รับการตรวจประเมินพัฒนาการ ตรง สองขวบครึ่ง สามขวบครึ่งเนี่ยก็จะอยู่ในความดูแลของคุณครูพี่เลี้ยงทั้งหลายที่จะต้องช่วยกันตรวจพัฒนาการเด็ก อันนี้คุณครูพี่เลี้ยงก็ต้องมีความรู้ตรงนี้ แล้วก็สามารถ เฝ้าระวังดูได้ว่าเด็กที่อยู่ในความดูแลของคุณครูพี่เลี้ยงมีพัฒนาการ สงสัยล่าช้าหรือไม่ หากตรวจพบก็จะได้มีกระบวนการในการส่งเสริม กระตุ้นพัฒนาการเหล่านั้นนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยกระบวนการเรียนการเล่นของเด็กในศูนย์เด็กเล็กนี่ก็มีส่วนสำคัญที่จะพัฒนาในเรื่องของ เอ่อ ไอ คิว อี คิว ของเด็ก สังคมของเราปัจจุบันนี้นี่เป็นปัญหามาก เนื่องจากว่าพื้นฐานหรือฐานรากของชีวิตเนี่ยไม่ดี นะครับ เอ่อทำให้ในการประเมินหลายๆส่วนออกมาแล้วเนี่ยเรา เริ่มที่จะพัฒนาการ ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมต่างๆ มีปัญหามากมาย อันนี้ก็เกิดจากการดูแลในช่วงเด็กเล็กของเราด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะ ถามว่าทำอย่างไรที่จะ สร้างฐานรากของเด็กของเราให้มีความเข้มแข็งแข็งแรง สามารถเติบโตไปเป็นเยาวชน และก็เป็นผู้ใหญ่ในอนาคตร่วมกันสร้างพัฒนาชาติไทยเรา การเล่นนี่มีส่วนสำคัญมากนะครับ ทำอย่างไรครูพี่เลี้ยง ที่ดูแลในศูนย์เด็กเล็กทุกคนเนี่ยจะสามารถที่จะมีหลักสูตรการเรียนการสอนการเล่นนี่นะครับ ที่สอนให้เด็กเล่น การเล่นนี่มีประโยชน์มากสำหรับเด็กนะครับ เป็นการพัฒนาการ ที่ จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ทำอย่างไรที่ให้การเล่นที่อยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเล่นแล้วเด็กมีระเบียบวินัยมากขึ้น มีการต่อคิวกันในการละเล่นต่างๆ อันนี้ก็เป็นการสร้างระเบียบวินัยเบื้องต้นเลยนะครับ เล่นอย่างไรที่จะทำให้เด็กของเราเนี่ยมีความรู้สึกที่อยากจะแบ่งปันสิ่งต่างๆ ให้กับเพื่อน ร่วมชั้นร่วมเรียนด้วยกัน ร่วมเล่นด้วยกัน เล่นอย่างไรที่จะเสริมสร้างจินตนาการนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะว่าต่อไปเนี่ย Thailand สี่จุดศูนย์ Thailand ห้าจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ เนี่ยเรื่องของจินตนาการ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เยาวชนของเรา ก้าวล้ำเข้าไปอีกนะเพื่อที่จะทำให้สังคมเจริญเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นการละเล่นตรงนี้เนี่ยที่จะทำให้ เด็กของเรามีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการนะครับ รวมทั้งการคิดนอกกรอบต่างๆนะ ปัญหาของเด็กไทยเรามักที่จะไม่ มีระเบียบวินัยไม่เคารพกฎกติกาไม่มีการคิดนอกกรอบนะอยู่ในระเบียบวินัย สุดท้ายที่สำคัญก็คือทำอย่างไรให้การละเล่นเนี่ยส่งเสริมให้เด็กเป็นคนดีซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณครูพี่เลี้ยงทุกท่านต้องให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ ทำให้การละเล่นนะซึ่งถือเป็นการเรียนรู้ในช่วงของวัยก่อนก่อนเรียนเนี่ย จะได้เป็นฐานรากที่สำคัญในการที่จะสร้างฐานในการที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตของเยาวชนของเรา การเล่นเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญอย่างที่ที่กล่าวนะครับเล่นมีทำอย่างไรให้มีเบียบวินัยมีกฎกติกามีรู้สึกของการแบ่งปันมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการหรือว่าการคิดนอกกรอบรวมทั้งการละเล่นที่จะทำให้ส่งเสริมให้เป็นคนดีอันนี้ก็เดี๋ยวคุณครูพี่เลี้ยงควรจะต้องศึกษาตรงนี้แล้วก็คิดหาวิธีรวมทั้งการอบรมในวันนี้ก็น่าจะต้องมีสิ่งเหล่านี้เสริมเข้าไปในการเรียนการสอนของครูพี่เลี้ยงทั้งหลายนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องความอบอุ่นในครอบครัวก็จะทำให้เกิดปัญหาสังคมได้ถ้าหากไม่มีความอบอุ่นในครอบครัวสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า กระบวนการที่จะทำให้เกิดความอบอุ่นได้ก็คือเรื่องของการการสวมกอดกันนะของเด็ก ของผู้ปกครองกับลูกหลาน เมื่อลูกลูกหลานมามา คุณพ่อคุณแม่มาฝากไว้ที่ศูนย์เด็กเล็กก่อน ช่วงเช้าเอามาฝากก็กอดสวมกอดกันหน่อย หรือจะหอมแก้มหอมอะไรให้เกิดความรู้สึกผูกพันเกิดความรักเมื่อมารับกลับก็เช่นกันนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายมารับก็ควรจะสวมกอดลูกหลานให้เกิดความอบอุ่นสิ่งนี้จะสร้างความอบอุ่นและไม่สร้างปัญหาของสังคม นะเด็กๆที่มีความอบอุ่นจะมีจิตจิตใจที่ดีงามนะและไม่เป็นภาระที่จะไปสร้างความวุ่นวายในสังคมในอนาคต เรื่องของการเล่านิทานนี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญ เล่าอย่างไรนิทานเรื่องไหนที่จะสร้างนะครับให้เกิดการเป็นคนดีให้มีความรู้สึกแบ่งปันให้เคารพตนเอง ให้มีความ คิดสร้างสรรค์นะครับหรือว่าการคิดนอกกรอบอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นิทานจะมีส่วนเสริมในเรื่องของสร้างปลูกฝังความรู้สึกนึกคิดของเด็กของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าหากศูนย์เด็กเล็กมีห้องสมุดนิทาน ไว้นะครับนอกจากที่จะ ไว้เล่าให้กับเด็กเด็กๆในศูนย์เด็กเล็กได้ฟังแล้วอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายสามารถยืมกลับไปอ่านที่บ้านอันนี้ก็จะช่วยเสริมให้เกิดความ เอ่อเรียกว่าสิ่งที่ดีๆให้กับเด็กเป็นการปลูกฝังไว้นะถ้าฐานรากตรงนี้เข้มแข็งแล้วเด็กๆของเราที่โตขึ้นไปในอนาคตก็จะเป็นกำลังของชาติที่สำคัญเป็นคนดีของสังคม นะมีความคิดความอ่านที่เกิดคิดนอกขอบคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการต่างๆซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญในอนาคตนะครับเพราะว่ามีความแข่งขันกันสูงมากนะของชาติแต่ละชาติ ประเทศไทยเราเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่อยู่ที่อยู่ในมือของครูพี่เลี้ยงทุกท่านนะครับที่จะทำอย่างไรให้เด็กของเราเนี่ย เติบโตขึ้นมาด้วยการที่จะเสริมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินกอดเล่นเล่าการเฝ้าดูฟังก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ฟันของเด็กนะครับจะต้องได้รับการตรวจเป็นระยะระยะมีระบบการดูแลฟันที่ดีเพียงพอนะครับให้รู้จักการ ดูแลฟันให้ปราศจากฟันผุหรือเหงือกอักเสบซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ถ้าหากมีฟันผุหรือเหงือกอักเสบเด็กก็จะไม่รับประทานอาหารหรือรับประทานได้น้อยก็จะทำให้พัฒนาการไม่สมวัยนะครับหรือล่าช้าได้อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญคุณครูพี่เลี้ยงก็ต้องมีความรู้ในเรื่องการตรวจพัฒนาการเด็กเป็นระยะระยะนะครับ การอบรมในวันนี้ก็คิดว่าจะช่วยเสริมให้คุณครูพี่เลี้ยงซึ่งอาจจะไม่ใช่ทุกท่านนะครับก็อยากให้คุณครูพี่เลี้ยงที่มาอบรมในวันนี้ได้นำความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยกลับไปถ่ายทอดให้กับครูพี่เลี้ยงท่านอื่นๆในศูนย์เด็กเล็กของท่านด้วยนะครับนะครับและในอนาคตเราอาจจะมีการมาอบรมฟื้นฟูในลักษณะนี้ทุกปี แต่ว่าที่สำคัญก็คือครูพี่เลี้ยงทุกท่านเอาความรู้แล้วก็สิ่งต่างๆที่ได้เรียนรู้ในวันนี้เอาไปประยุกต์ใช้กับนักเรียน ที่น่ารักของพวกเราทุกคนที่อยู่ในศูนย์เด็กเล็กที่อยู่ในความดูแลของคุณครูพี่เลี้ยงเพื่อให้เขาเหล่านั้นมีฐานรากที่ที่ดีและก็เติบโตไปเป็นเยาวชนและก็เป็นกำลังหลักของชาติในอนาคตสืบไปนะครับก็ขอให้การอบรมในวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับก็ ฝากความหวังไว้กับคุณครูพี่เลี้ยงทุกท่านนะครับขอบคุณครับ